ครับณัฐแทรกเตอร์ครับวันนี้ครับรีวิวนะครับจัดส่งนะครับอีกสามรายการนะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ดี ไอ อันนี้ลูกค้ามาแต่เช้าเลยครับมาสั่งจองนะครับมา มาปิดการขายให้ด่วนๆเลยครับวันนี้จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับเพิ่งมาเมื่อวานนะครับโชคดีมากนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ ครับมาแหกมันตอนเช้านะครับของคลิปวันที่สี่เมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับอันนี้รายการแรกครับ นี่ขนส่งพี่เจ้าครับมื่อนี้หัวหน้าทีมมาเองครับหัวหน้าแก๊งมาเอง นะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เป็น ซี ที่ห้าศูนย์แปด นะครับตัวนี้ไปอำเภอหนองวัวซ้อนะครับ <coughs> จังหวัดอุดรธานีครับ ตัวนี้ สี่ห้าศูนย์แปด นะครับตัวนี้ก็ยางดีทั้งสี่เส้นเหมือนกันนะครับ รายการที่สองนะครับ ส่วนรายการที่สามครับไปปางกู่นะครับไปอำเภอปางกู่ ศรีสะเกษนะครับตัวนี้นะครับ จัดให้สวยๆเลยครับเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับ จัดให้สวยๆเหมือนเดิมนะครับ นะครับตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับ พร้อมส่งแล้วนะครับ สีให้เลี่ยมๆเลยนะครับตัวนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับแทรกเตอร์มือสองนะครับสภาพเยี่ยมเกรด A แบบนี้นะครับติดต่อเราได้เลยครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับนี่ครับดูทีมงานรถขนส่งเราครับวันนี้มาสองคันเลยครับ วันนี้ออกออกสามรายการนะครับวันนี้นะครับ นะครับ จัดส่งด้วยนะครับวันนี้นะครับ ทีมงานขนส่งนะครับเสียเยาร้อยเอ็ดรับหน้าที่ขนส่งนะครับวันนี้ไปปางกู่กับไปเกษตรวิสัยนะครับส่วนช่างเต้ยเรานะครับของณัฐแทรกเตอร์เราเองนะครับจัดส่งหนองวัวซอนะครับรับหน้าที่นะครับตรงนี้นะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ นะครับจัดส่งสองรายการนะครับนำส่งโดยนะครับเสียเยานะครับทีมขนส่งเจ้าประจำเราจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้หัวหน้าแก๊งมาเองครับ วันนี้นะครับคันแรกไปอำเภอเกษตรวิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับไปอำเภอปางกู่นะครับ อำเภอปางกู่นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับตรงนี้นะครับ เป็นสามสิบเก้าแรงม้านะครับ มีแต่ เอฟ ซี เราทั้งนั้นนะครับอันนี้รถมาถึงร้านยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับลูกค้าไม่ได้โทรนัดว่าจะเข้ามาดูด้วยนะครับตรงนี้นะครับถูกใจเอากลับบ้านเลยนะครับวันนี้นะครับ รถพร้อมใช้เลยครับ ก้าวถอดหางถอดหาง ครับ อันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ ไปปางกู่ศรีสะเกษ นะครับ นี่ครับอุปกรณ์คันนี้จะได้สามชิ้นนะครับแต่ค้างส่งโรตารี่ไว้ก่อนนะครับตัวนี้นะครับ ตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับ สวยๆเลี่ยมๆเลยครับวิบวับเลยครับตรงนี้นะฮะ ครับณัฐแทรกเตอร์ครับจัดส่งเป็นรายการที่สามของวันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับตัวนี้เป็นตัว ดี ที นะครับ ปลายทางนะครับอำเภอหนองวัวซอนะครับจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ใบมีดไดนินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นหางใหม่นะครับหางเดี๋ยวเราไปจอดแวะเอากลางทางนะครับตรงนี้นะครับ พอดีรถส่งผ่านมายังไม่ถึงนะครับ ตัวนี้เป็นสี่ห้าศูนย์แปดตัว ดี ที นะครับยางดีทั้งสี่เส้นนะครับจัดส่งแล้วนะครับหนองวัวซอนะครับขอบคุณครับ วันนี้รับหน้าที่ขนส่งโดยช่างเต้ยครับวันนี้นะครับ